แล้วก็มีแต่คนเพื่อนเขาก็จะบอกว่าอย่าเลยมันเล็ก
ค่ะ ภายในอะค่ะมันโปร่งม
อื
ั
ม
นกว้างกว่าสวิฟนิดนึงสวิฟมันจะแบบ หลังคามันไม่โปร่งแบบนี้
แต่จริงๆอะไหนดูแต่สวิฟไหนชอบสวิฟนะดูชอบทรงมัน
มันน่ารักมันเหมือนมินิไง
น่ารัก ก็คุยกันอยู่จริงๆเลยยอมรับเลยว่าจะเอาสวิฟเนาะแบบแต่ว่าไม่ได้ว่าจะเอานะตอนนี้นะคุยกันมานานถ้าซื้อคันเล็กก็คือจะซื้อสวิฟ
ค่ะ
แต่พอมาเนี่ยแหละเพิ่งมาเจอคุณเดียรีวิวเฮ้ย
อืม
ทรงจะสูงกว่า
มีรุ่นนี้ด้วยเล็กด้วย
ใช่ค่ะ ทรงมันจะโปร่งกว่าสวิฟ
เราอยากได้รถเล็กๆเลยไง
น้องเล็กค่ะคันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเดียกับนี่เลยค่ะ Suzuki Celerio รุ่น GX สีเทาคันนี้ค่ะตัวท็อปราคา 399,900 บาทคันนี้เตรียมส่งมอบวันนี้นะคะ 9 โมงเช้าที่สุขุมวิทก่อนส่งมอบเดี๋ยวเดียพาชมรอบๆดีกว่าเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงใครที่แบบว่ามีความสนใจรถรุ่นนี้อยู่ มาชมกันเลยทุกคน นะคะนี่เลยหน้าตาโฉมรูปลักษณ์ของเขานะคะกระจังหน้าเขาเป็นโครเมียมค่ะรุ่นนี้ กระจังหน้าโครเมียมแล้วก็อันนี้มีแต่งชุดแต่งรอบคันเพิ่มเติมนะคะชุดสเกิร์ตเพิ่มเติมเป็นชุดแต่ง Black Two ค่ะสวยเข้ากับสีรถเลยสีเทาดำ ก็จะไม่มีอะไรเยอะนะคะเราจะเน้นเดิมๆล้อเขาเป็นล้อแม็กอยู่แล้วเราไม่ต้องทำเพิ่มก็สวยแล้วติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมค่ะทุกคนช่วงนี้หน้าฝนนะคะกันน้ำหยดลงมาด้านหลังมีอะไรบ้างมีสปอยเลอร์ค่ะ แล้วก็ สเกิร์ตด้านท้ายรถเนี่ยจะเป็นท่อคู่นะคะเป็นท่อหลอก
คิดว่าคันนี้ได้หยิบตลอดแน่หยิบใช้ตลอด
ค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะคุณหน่อยใช้ไปเลยออกต่างจังหวัดก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าเห็นน้องคันเล็กจะไปไม่ไหว
อืม
ขับกลับบ้านเลยเนี่ยวันอะไรนะสิ้นเดือน
<laughs> เดี๋ยวไปให้แม่เจิมหน่อยไปให้แม่เจิม
ขับกลับบ้าน ที่ไหนนะสุพรรณบุรี
สุพรรณค่ะอยู่สุพรรณ
ขับกลับสุพรรณได้สบายค่ะ บอกว่าประหยัดน้ำมันด้วย
ก็แฟนบอกว่าเดี๋ยวไปดู เซลล์คนอื่นลองดูเซลล์คนอื่นไม่ต้องคุณเดียนี่เลย
เพราะว่าคุณหน่อยเขาสัญญาแล้วนะคะว่า
คุณเดียเลยจริง
<laughs> ซื้อดี
จริงซื้อกระดิกซื้อกับคุณเดียเขาบอกเขาแถมอะไรไม่รู้แต่ซื้อกับคุณเดียนี่แหละไม่รู้ซื้อกับคุณเดียแฟนบอกไปดูคนอื่นก่อนไม่เป็นไรซื้อคุณเดีย
ก่อนหน้านี้เราติดขัดเรื่องไฟแนนซ์นิดหน่อยนะ
สตาร์ทเลย
ติดขัดแบบว่าการจัดไฟแนนซ์นิดหน่อย
เองสตาร์ทเลย อืม
ก็นึกว่าคุณหน่อยมันช่วงติดช่วงหยุดยาวสงกรานต์นึกว่าจะรอ่เราไม่ไหว
ใช
จะรอเราไม่ไหวเสร็จแล้วจะเปลี่ยนใจก็ยังอยู่ที่เดิมนะยังอยู่ที่เดิมลูกค้าคือยังอยู่กับเรา
แต่ยังอยู่ กับคุณเดียใช่ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
ได้เลิกแล้วค่ะทุกคน
เกินไปนะ <laughs> ไม่เป็นไรละค่ะ
11 นาทีเกินไปนิดนึงเป็นไรบ้ายแล้ว
ใช่แล้วไม่เป็นไรจริงๆไม่ได้
ลองเดินหน้าดูก็ได้นะคะไม่รู้ได้ยินเสียงหนูหรือเปล่า ประมาณนี้เลยหน้าตาดูภายในกันไหม ภายในรุ่นนี้ก็ไม่ทำอะไรค่ะเดิมๆเลยใครที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นหน้าตาเดิมๆของรถรุ่นนี้นะคะมาเลยคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยค่ะนอกจากติดกล้องนะเรามีกล้องมองหลัง เราติดกล้องหลังให้ลูกค้าแล้วก็กล้องหน้ารถให้ลูกค้าด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ Suzuki Celerio ค่ะราคาเริ่มต้นค่ะเป็นเกียร์ธรรมดาราคา 319,900 บาทค่ะตัวออโต้ 379,900 บาทแล้วก็ตัวท็อปที่ทุกคนเห็นนี้ 399,900 บาทเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้นะคะ Suzuki เขามีโปรดีๆด้วยค่ะช่วยผ่อน 50% ทั้ง 3 รุ่นเลยใครที่สนใจนะคะโปรช่วยผ่อนหรือโปรอื่นๆก็ทักมาสอบถามเงื่อนไขและรายละเอียดกับเดียก่อนได้ค่ะลูกค้าทำพิธีนะคะเลิก 9:09 น.เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณหน่อยรอ
ค่ะ
ว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถกับเดียดูอะไรนะดูรีวิวยังไม่ได้ดูเลย
ยังดูรีวิวยังไม่จบเลยค่ะดูคลิปยังไม่จบเลยด้วยซ้ำทักคุณเดียเลย
ยังไม่จบ ค่ะ ทักมาเดี๋ยวก็ตอบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ขอเบอร์คุณหน่อยใช่ไหมหรือคุณหน่อยขอเบอร์เดีย
ใช่ ขอเบอร์ ขอคุณเดียหมดเลย
เซลไม่ขอเลยเซลไม่
<laughs> เป็นคน เซลล์ไม่ได้ขออะไรเลยค่ะ
ก็พอโทรคุยกันเขาบอกว่าจะจองก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ากำลังสลืมสลือเหมือนกัน
ใช่
จะจองทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ไม่ได้ดูไม่ได้ search ดูรีวิวรถหรือดูข้อมูลอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ไม่เคยรู้เลยว่ามีรถรุ่นนี้ด้วย
ค่ะ แล้วทำไมถึง
รู้จักแต่ Suzuki Swift อย่างเดียว
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกเซเล
มันน่ารัก
เนาะราคาก็น่ารักตัวรถก็น่ารักจะบอกว่าขับเข้ามาส่งคุณหน่อยคุณหน่อยอยู่ซอยสุขุมวิทนะคะ
ใช่
เพราะว่าถนนคือ
แคบมาก
แคบมาก เป็นรถที่ซื้อแบบใช้งานจริงๆตอบโจทย์จริงๆสำหรับที่เนี่ย
ใช้งานจริง จริงๆมี CRV คันหนึ่งแต่จอดอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้หยิบใช้ไปต่างจังหวัดมันหาที่จอดยากแถวนี้เราอยู่ใจกลางเมือง
อ๋อ เพราะ อ๋อมันหาที่จอดยากใช่ค่ะ แล้วเมื่อกี้ขนาด
แล้วมันแคบมากถนนมันแคบ
ใช่ค่ะขนาดขับสวนกันยังจะแบบชิดกำแพงอยู่แล้ว
นี่เอา CRV ไปไว้บ้านแล้วเดี๋ยวเอาไว้คันนี้มาจอดเพราะว่าที่นี่ให้จอดแค่คันเดียว
<laughs> เจอขับคันเล็กแทนเห็นไหมทุกคน อ๋อที่คอนโดให้จอดแค่คันเดียว
ใช่แล้วแต่คิดแล้วว่าคันเล็ก ใช้ง่ายแบบห้างพวกเนี้ย
ค่ะ
มันที่จอดมันน้อยมากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วมันแคบ
ใจกลาง เอาแค่ทางถนนเข้ามาก็แคบแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่าที่ดินแถวนี้นะคะมูลค่ามหาศาลจะเป็นถนนแต่ละเส้นนี่คือแบบโอ้โห
ใช่ <chuckles>
ลองขับดูเนี่ยอีกรอบนึงสักรอบนึง
เขา ขับรถ ไม่
ยังไม่แข็ง
ไม่แข็ง
ไม่แข็งก็ขับได้
หน่อยเป็นคนขับตลอด
คือเซเลเนี่ยมันเป็นรถที่แบบว่าคนถ้าแบบว่า คนหนึ่งคนที่เลือกอ่ะคือคนที่แบบ เริ่มทำงาน
อืม
อยู่ในเมืองหรือไม่ก็นักศึกษาจบใหม่หรือคนที่แบบว่า
อืม
กำลังสร้างตัวขับรถยังไม่แข็งเหมือนเป็นรถคันแรกค่ะคุณหน่อยเพราะว่าด้วยหนึ่งราคา แล้วก็ขับโดยที่ไม่ต้อง
ตอนไหนอะเน้นเลยเน้นแบบหาที่จอดง่ายแค่นั้นจริงๆเลยอะค่ะ
ค่ะโหอยู่ในเมืองขนาดนี้
เพราะตัวรถคันเดิมอะ CRV ไม่ได้หยิบเลยอะไม่ได้หยิบไปไหนเลยนะคะจอดอย่างเดียวนอกจากเอาออกต่างจังหวัดมันหาที่จอดยากมากวนไปเถอะยิ่งไป
ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์วนไปเถอะวนไป10 รอบ
อย่างนี้แบบว่าถ้าไปทำงานนั่งรถอะไรไป
BTS ค่ะ
นั่ง BTS ง่ายกว่า
อืม
เอารถจอดไว้คอนโด
ใช่
แต่ถ้ามีคันนี้ต้องขับบ้างนะ
ใช่ต้องหยิบบ่อยแฟนบอกว่าจะ
ต้องขับบ้างนะ
น่าจะขับง่ายด้วย
ค่ะ
คันนั้นเขาก็ไม่กล้า
อ๋อขับ
มันใหญ่
มันใหญ่อันนี้แหละขับง่ายเลี้ยวง่ายเพราะมันซอยมันแคบไม่แปลก่ใจหรอกที่เขาไม่กล้าหยิบไม่กล้าใช้
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคทุกคนคือ อากาศมันไม่มีแดดนะแต่คือร้อนมากเลย
<giggles> ร้อน <giggles> ยังคิดอยู่ว่าเออคุณเดีย
ฝนจะตก
ให้คุณเดียตอบหน่อยหน่อยเถอะตอบหน่อยหน่อยเถอะ ไม่งั้นแฟนไปเซลล์อื่นแน่เลยบอกตอบหน่อยหน่อยเถอะ
เพราะว่า ก็ดูแฟนก็คือชวนไปดูที่อื่นเหมือนกันหลายๆที่
ใช่ไม่ได้ดูเลยค่ะจริงๆไม่ได้ดูแต่หลังจากทำเรื่องแล้วถึงค่อยไปดูหมายถึงดูรีวิว
เราไม่ได้ดูคุณหน่อยเป็นคนดู อ๋อไปดูเกี่ยวกับรถ
ดูเกี่ยวไม่ได้ดูเซลล์คนอื่นแต่ดูรีวิวดูรีวิว
ว่ารถมันเป็นยังไงเพราะว่ายังไม่เคยเห็นหน้า
อืม ไม่เคยเลย
ไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้นะคะไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้มาก่อนไม่รู้จักไม่เคยเห็นรถด้วยไม่เคยเห็นเซลล์ด้วย
ไม่เคยเห็นรถไม่รู้จักด้วย ไม่ <giggles>
<laughs> คือถ่ายรูปอัปเดตกันอย่างเดียว เพิ่งมาเจอกันวันนี้แหละ
ใช่
เสร็จแล้ว
<giggles>
ฝนจะเทพอดี
ฝน พอดี
ชุ่มฉ่ำค่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทำเอกสารกับลูกค้าก่อนนะคะอันนี้เสร็จแล้วส่งมอบเสร็จแล้วบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ